ปันโนภควโตสาวกสังโฆ ข้างบนสวยมากเลยปกติบางทีบางคนมา 20 รอบไม่ได้ขึ้นนะเพราะนั้นใครมีโอกาสมาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนพร้อมๆกันแล้วเวลาลงมาอย่าลืมมาแวะที่อาจารย์กบที่มาช่วยกันสร้างเจดีย์เจดีย์จะเสร็จแล้วสาธุดังๆให้อาจารย์กบด้วยจ้า อาจารย์กบรับไมค์ต่อจากขอเจริญพร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ทำบุญให้คุณแม่นะ สาธุรุ่งยอดกตัญญู ทำบุญให้กับคุณแม่นะ ครับก็พิธีทำบุญตักบาตรสำเร็จแล้วนะ หลวงพ่อจะพาขึ้นไปข้างบนนะยกเงินใส่ตู้กันสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์ครับขอบคุณครับ ใส่ตู้สร้างโบสถ์นะครับอ่านหน้าตู้ด้วยนะ คุณแม่ชื่ออะไรอ่ะ อันนี้คุณแม่เสียแล้วนะ คุณแม่หนู คงขำ และก็คุณพ่อผัน คงขำนะเสียแล้วนะ ขอเทพเจ้าเราเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงได้นำข่าวสารการกุศลนี้ ส่งไปถึงดวงวิญญาณคุณแม่แม่หนู คงขำนะคุณพ่อผันคงขำท่านมีความทุกข์ขอให้หมดจากทุกข์ ท่านมีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดสาธุ
พวกแม่อ้อย
อันนี้ทำบุญให้คุณแม่นะ
พวกนั้นที่ใส่แหละ
ทำบุญสร้างโบสถ์ทำบุญที่ดิน ตอนนี้เวลาท่านเอาเงินใส่ตู้นะอ่านชื่อหน้าตู้แบบนี้รู้สึกอย่าเอาความรู้สึกพอเห็นตู้ปุ๊บท่านเอาเงินใส่เลย เดี๋ยวมันจะผิดวัตถุประสงค์นะยังไงท่านอ่านตู้นิดหนึ่งว่าทำบุญอะไร ทำอย่างนั้นเดี๋ยวผิดวัตถุประสงค์เดี๋ยวเราจะน้อยใจกัน สุขขอโมทนานายรุ่งโรจน์ณราริศนะทำบุญที่ดินถวายวัด100 ตารางวา เป็นจำนวนเงิน100 บาทเจ้าค่ะสาธุ สุขขอโมทนาคุณพันสิตา ลัทพงศ์ วรากรนะทำบุญที่ดิน100 ตารางวา เป็นจำนวนเงิน100 บาทเจ้าค่ะ สาธุ สาธุขอโมทนา เชิญครับเชิญครับ เอาเงินใส่ตู้อ่านหน้าตู้ด้วยนะ อย่าเอาความรู้สึกนะอ่านหน้าตู้ด้วยบางคนชอบอ่ะ พอเห็นตู้ก็เอาเงินใส่ตู้แต่ตอนนี้มันผิดวัตถุประสงค์นะท่านอ่านหน้าตู้ก่อนนะครับทำบุญสร้างโบสถ์